เอาละก็ขอกราบสวัสดีครับทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับเกม Last Island of Survival อยู่กับผมบักจ๋าคนเดิม เพิ่มเติมวันนี้ก็ บ้านแตก <laughs> บ้านแตกอ่ะอีกแล้วอ่ะผมมาลงโหมดเลือดนะตอนนี้แต่ว่าบ้านก็ได้แตกไปแล้วโดน พวกไหนไม่รู้ฟิลิปปินส์ปะไม่รู้ว่าพวกไหนนะเนี่ยพวกเนี้ยแคนโกเนี่ย โกอินเนี่ยโกอินไม่รู้ว่า ฟิลิปปินส์หรือใครแต่ว่าเห็นเขา เนี่ย พวกเนี้ยฟิลิปปินส์ปะ ไม่รู้นะ ฟิลิปปินส์หรือ หรือ รัสเซียน่าจะพวกฟิลิปปินส์ตามมามั้งแต่ว่า ตอนมา raid บ้านแตก <laughs> ไม่มีคนอยู่บ้านด้วยไงเออไม่มีใครอยู่บ้านเลย บ้านก็พังไปแล้ว เป็นรูโบไปเลย ไม่มีคนอยู่บ้านแบบ <laughs> ลูกแคนเขาส่งพี่บ้านแตกแล้วฮะ แตกแล้วเหรอ อืมน่าจะใช่มั้งเนี่ย เข้ามาดูเอ้าบ้านแตกแล้วของหายหมดบ้านเลย ไม่มีคน on ด้วยตอนบ้าน <laughs> โดนมา raid นะ ก็เลยเออก็เลยแบบ ก็คงต้องหาเซิร์ฟเล่นอีกต่อไปเรื่อยๆนะ เห็นแต่มีคนบอกบ้านแตกไม่ชอบไม่ชอบอัดคลิป ไม่ชอบมาบอกอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวก็เลยต้องมาทำบอกทุกคนไงว่า บ้านแตกแล้วโอเคนะ โอเคนะว่าบ้านแตกแล้วทำมาบอกกันนะบางคนชอบบอกว่าบ้านแตกไม่ชอบลงคลิปเนาะ บางคนก็ชอบบอกว่า raid ไม่จบทำไมไม่ลงคลิปเงี้ย raid ไม่แตกก็ไม่ลงคลิปเอาแต่อันนี้เอาแต่คลิปดีๆมาลงคลิป raid ไม่แตกทำไมไม่ลงบ้าง อะไรเงี้ยหรือเอ่อหรือว่าบ้านแตกทำไมไม่ลงคลิปบ้างอะไรเงี้ยผมก็เอองงงเหมือนกันก็เลยอ่ะ ชอบหรือเปล่าบ้านแตกเงี้ยอย่างเงี้ยชอบไหม <laughs> บ้านแตกแล้วเนี่ยอ่ะมาลงให้ดูนะชอบไหมแบบเนี้ย ฮะชอบปะล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันมีการอัปเดตครั้งใหญ่ที่ผมชอบมากผมชอบอย่างหนึ่งอันอัปเดตครั้งเนี้ย เพิ่มเสียงได้แล้ว เพิ่มเสียงลดเสียงได้แล้ว เออก่อนหน้านี้มันกดไม่ได้ เวลาลดเสียงเพิ่มเสียงทีผมต้องปัดหน้าจอทิ้งแล้วก็ไปลดเสียงหรือเพิ่มเสียงในเกมอีกทีแต่เดี๋ยวนี้เพิ่มได้แล้ว นะ เพิ่มเสียงได้แล้ว เออลดเสียงได้แล้ว ผมชอบตรงเนี้ย เอออัปเดตครั้งนี้ผมชอบตรงนี้เลย ก็เดี๋ยวค่อยหาเซิร์ฟเล่นใหม่เนาะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครมาทำป้าย เอฟ ซี ให้ <laughs> แล้วขอขอบคุณมาก แต่ตอนนี้ก็ บ้านก็แตกไปแล้วของหมดบ้านเลยไม่มี ไม่มีเล่นแล้วตอนเนี้ยก็ค่อยหาเซิร์ฟเออแต่เซิร์ฟที่ผมลงเนี่ยรู้สึกว่าคนทำช่องลงกันเยอะด้วยมีทั้งอ่าคนไทยก็มีนะคนไทยเห็นว่าคนไทยเขาก็ทำช่องด้วยอะไรด้วยมีต้องหลายคนมีต้องหลายเออหลายช่องสองสามช่องด้วยมั้งลงอยู่เซิร์ฟเนี้ยเออมาจังหวะพอดีเลยแต่ว่า ผมไปก่อนเลยเนี่ยบ้านแตก <laughs> เจาะเป็นรูพุนเลย อืม ก็คงเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟย้ายอะไรหาเซิร์ฟอื่นเล่น ส่วนเซิร์ฟนี้คงต้องลาก่อนก็ มีแค่นี้แหละ เนี่ยที่ชอบคือเนี่ย ผ่อนเสียงเรื่องเสียงเนี่ย <laughs> ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย โอ้เย่